สวัสดีครับพี่น้องครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ต้นกับไปกรสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่านะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่เท่าใดอ้าย
วันนี้เหรอ
แม่นสิบหกหรือสิบเจ็ดวันนี้
อืมไม่ไม่ใช่
<laughs> แน่ใจ วันนี้เท่าใดเบิ่งนาฬิกานะ
อยู่ในกระเป๋า
<coughs> เมื่อวานต้นบ่ได้มาเด้อครับพี่น้อง อั่นเพราะว่าเมื่อวานนั้น คิดอยากกินนั่นตำป่นตำแจ่วเห็ดไคน่ะแหมครับ
อืม
แต่ถ้าพากันมารอบเช้าก็สิบ่ได้กินจั่งซี้เนาะเพราะว่าอยากคุยกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจั่งซี้เนาะ ก็เลยอั่นว่ากินข้าวเช้าแล้วจั่งค่อยมา <coughs> มันพอกินข้าวเช้าแล้วแดดร้อนร้อนพี่น้องก็เลยบ่ได้มา
วันที่สิบหกต้น
ก็เลย สิบหกน่ะ อืมก็เลยพากันหยุดครับพี่น้อง หยุดซักเสื้อผ้าหน้าแพรเพราะว่ามันต้องซักเสื้อผ้าของลุงนาของแม่แล้วก็ของหลานจั่งซี้เนาะ ก็เลยหยุดพักผ่อนครับ มาครับมาหาเห็ดนำต้นนำอ้ายกรครับมื้อนี้สิหมานบ่เนาะครับเนาะบ่ได้มามื้อหนึ่งก็ เป็นจั่งใดน้อมาลุ้นนำกันนะครับ ดอกแรกแหกหมานของเราครับ
ผึ้งหวานครับ อืม
นี่ครับเห็ดกอแดงครับ
ก็แดงครับ
เห็ดไข่ขาวเด้อครับบัดทีนี้เห็นบ่อ้าย
อืม
นั่นดอกหนึ่ง
เอาไป
เอา เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้องครับ ได้บ่น้อพี่น้องดอกนี้ อืม
ไม่ได้
เฒ่าแล้วครับบ่ได้จ้อย ดีครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่
เห็ดกอแดงครับ
พี่น้องครับไปก่อนแล้วพอดงเห็ดถ่านครับ เอ้ยดอกนี้ไหม มันบ่ทันอันนี้ได้อ้ายมันแค่บาน
บานเฉยๆ
เบิ่งทางหลังนั่นเห็นบ่
นั่น สวยอยู่
ข้างหลังยังขาวๆอยู่เลย
อืม อืมตัวเบ็ดเสือ
เกิดเป็นดงเลยบ่อ้าย
โอ้เยอะมากเลย
นี่นี่พี่น้อง อันนี้อิหยังนี่แม่นอยู่บ่
แม่นแม่นแม่นเลย
ใช่เหรอเห็ดขี้ไก่เดียน
แม่นแม่น
<laughs> บ่แม่น นี่เอา อืม
นี่ตรงนี้ไอ้ดอก มันกันอยู่
ป๊าด โอ้เกิดเป็นดงเลยตอนนี้
ยกมาเนาะ
อืมเอา สองดอกนั้นเป็นไงเอ่ย
อืม
อืมได้อยู่ ติดแต่ใบใหม่นะ
อืม ที่ตรงนี้ อืม เป็นยังไง
แม่น คุณครับพี่น้องอยู่ทางใน
อืมเจอครับเนี่ย อืม
เห็ดดินครับเห็ดข้าวดินเห็ดข้าวแป้งนะครับนะ สำหรับเห็ดถ่านนี่เมนูเห็ดถ่านก็สิเป็น เมนูหนึ่ง หนึ่งตำเจียว หนึ่งตำเจียวพะนะ หนึ่งแล้วแล้วก็ตำเจียวสมๆกินกับนะพี่น้อง นั่นน่ะอีกดอกนึง เห็นบ่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ ซุปเนาะครับเนาะซุปเห็ดถ่าน ไหนบ้างโอ้เป็นเชื้อรา โอ้เป็นดอกโอ้อยู่ข้างในเลยพี่น้อง
สองดอก อืม
ผู้ใดน้อโทรมาหาเดี๋ยวรับสายเพิ่นก่อนนะ
เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ
พี่น้องครับเห็ดเพิงครับดอกงามเลยอ้าย
เห็ดเป็นไง ก็ต่ำอ่ะ
เห็ดเห็ดผึ้งข้าวก่ำบ่เนี่ย เออแม่นอยู่ มันเห็ดผึ้งบึ้งเนาะ
อืม ดี
แต่มันคือเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
ดีคล้ายๆกัน
ข้าวก่ำกับข้าวกีคนละอย่างเด้อพี่น้องแต่ว่าก็แกงแซ่บคือกันนั่นแหละครับ พี่ครับเห็ดผึ้งข้าวกีครับนี่ แต่อ้ายมันเป็นดอกจั่งใด นี่นะครับเนาะเห็ดผึ้งข้าวกีที่เป็นดอกแบบนี้นะครับใส่เห็ดผึ้งข้าวก่ำนี่อ้าย นี่นะครับเนาะลักษณะเพิ่นแต่ว่า ทางนี้เป็นสีคล้ายๆกันนี่เห็นไหมครับนี่อ่ะ
เห็ดถ่านครับ
มันเห็นหยังละอ้ายเห็นหนังพิจารณาซ่อมอยู่แต่
นี่
อ๋อเห็ดเผิงบึ้ง
พึ่ง
ใส่อ้ายใส่
เห็นมัน
อืมนั่นแหละเห็ดเผิงบึ้ง
ดำ
ว่าเห็ดเผิงเขากี้นะอ้าย สองดอกเด้อบัดนี้พี่น้องแต่บ้าน หาทางเข้าก่อน <laughs> อยู่ในอุ้มพุ่นเอาอ้าย ต่างไปเกิดเนาะไอ้ก่อนว่า <laughs>
สองดอกเสียดายนี้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังไง
ครับไป
ข้าวไข่
ขาว
ขาว
นี่ดอกนี่เสียดาย
ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งตูมนี้เนี่ยล่ะ ป๊าดอ้ายงามแท้
อืมสวยนะ
ตัดขาออกหลายคักเสียดาย
อืม
ถ้าดึงขึ้นมาถ้ามันบ่ค่อยติดดินก็บ่ต้องตัดออกหลายเด้ออ้าย โอ้อันนี้คือสิเป็นเชื้อแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ให้พี่น้องมาเบิ่งกัน นี่เนาะ โอ้พุ่นน่ะ เด็กแมงกินสิได้แต่ขาเอ้าถ้าเอาเป็นเชื้อโลดเนาะครับเนาะเป็นอันนี้ล่ะ ยังสิได้เก็บใหม่บัดรุ่น เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับพี่น้องครับ ตัดเฉพาะหม้องมันมีดินนะอ้าย
ก็แดงครับ
พี่พี่อ้ายพี่
พึ่งครับ
แนมแล้วแนมอีกเลยนี่พี่น้อง แนมเบิ่งแล้วแนมเบิ่งอีกเห็นอยู่แวบๆไกลๆว่าแต่ใบไม้อืมให้เผิงสาดอ้ายเป็นเป็นบานไหม
อ๋อพึ่งจ้า
เห็ดผึ้งสาดบาน
เห็ดผึ้ง ข้าวจี่
ข้าวกำจ้า
เออข้าวจี่ ข้าวจับ
ข้าวจำไปไหน
ข้าวกำ
<laughs> เห็ดผึ้งข้าวจำไปก่อนนะ น้ำมา
น้ำ เห็ดถ่านครับ กินครับ
เฮ็ดหยังเนาะ มันขาวๆแต่ไกลเลย
ฐาน
เห็ดถ่านมันน่ะนาย มาเบิ่งนะ
ใช่
อืมแม่นอยู่เห็ดถ่าน
นี่ดอกหน่อยติดกับต้นไม้นะ
แม่นโอ้ยผู้ไหนอยู่ทางในก็มี อื้อหนึ่งหนึ่งดอกสองดอกแล้วอ้อมไปเบิ่งครับพี่น้องครับอันทางนี้มันติดอุ้มนะครับเนาะ
ไม่ได้
อืมเผา ดอกนั่นน่ะอ้าย ดอกติดอยู่นั่นน่ะ ได้บ่น่ะ
มันติด อืม
อืมเอาเอาเอาเดี๋ยวส่ำนั้นก็เอา
อ่า อ่า เห็ดไข่ขาวครับ
มาพ้อเห็ดเผิ้งหวานเด้อบัดพี่น้อง อืม อุ้ย
สวย
อะไร นี่แมงอิหยังนั่น
ไม่ไม่รู้ เห็นไหม
ถึงกับสะเดิดเลยก่อน โอ้ยมีหนึ่งดอกนึง
ครั้ง
อยู่อันแดงๆข้างในพุ่นนะครับเนาะ แล้วสิอ้อมไปเอาครับ นี่อ้ายดอกเห็ด เห็ดเผิ้งแดงเด้อนี่อ้าย
หืม
เห็ดผึ้งแดงไหม
พึ่งแดง
แม่นข้างล่างมันสิสีเหลืองๆนั่นเห็นบ่แม่นอยู่
อืม
ที่เราไปเก็บอยู่อั่นฮะ
โอ้ตัด
ตัดขี้ดินออกในเปียงอยู่ขามันน่ะ ที่เราไปเก็บอยู่สุรินทร์แหม
อืม
นั่นแหละ เห็ดเผิ้งบึ้งดอกนี้แหมครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอด สวยงามอีหลี พี่น้องครับไอ้ก่อนเราพ้อเห็ดไข่แล้วนั่งถ่าอยู่พี่ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ป๊าด อื้อหือ
สวย มันดอกตูมดอก
ใจ
นี่
โอ้ยเนี่ยบ่เห็นเอาอ้าย มันก็มาบังงาใหม่อยู่ ทางในก็เห็ดเผิงเด้อพี่น้อง เอามาเลยอ้ายค่ะ
ไม่ได้แล้ว
มาได้แล้วเฒ่าแล้ว
เห็ดกอแดงครับ เห็ดผึ้งตองครับ เห็ดกอแดงครับ จากช่วงสิครับ
แม่นบ่อ้าย
ใช่
อ๋อแนมเห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง
อืม
อื้อไข่เขียว
เขียว
เห็ดหยังน้อ
ก็เลย
เห็ดนาแลบ่อ้าย อืมแม่น
ใช่ไหม
ข้าเจ้าเคี่ยวค่ะว่าข้าเจ้าเคี่ยวเห็ดนาแลนะอ้าย
อืม
แม่น น้ำมักเล็บแมวไว้มันบ่แม่น
อืม ไม่ใช่ แต่ดินครับ
เห็ดละโงกเหลืองหน่อยครับพี่น้องครับ ย่างไปย่างมาพี่น้องครับ พออันอิหยังกันละอ้าย พองูสิง
โอ้
งูสิงดง นอนอาดลาดอยู่
อืม
ตกใจเบิด เข้าไปหอดใกล้ๆตกใจเพิ่นเพิ่นก็ตกใจตนด้วยกันต่างคนต่างเรียน
อืม
ต่างตนบ่ได้เรียนดอกต่างตนตกใจซื่อๆเห็นมันในก่อนนี่คือจังสิเรียนอยู่ดอกคือ งูสิงดงก็เป็นงูที่บ่มีพิษเด้อครับพี่น้อง เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเนาะ ก็ถ้าผู้ใดคิดสิจับไป ไปกินไปต้มไปย่างจั่งซี้ซุมื้อนี้ ถ้าจำบ่ผิดเนาะเพิ่นก็มีความผิดนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ ก็ต้องขออภัยในข้อมูลนำเด้อครับแต่ว่าต้นได้ยินมาคร่าวๆนะครับเนาะเห็นออกข่าวอยู่ครับ ว่าเอางูสิงมากินแล้วก็ ถูกจับจั่งซี้นะ
อืม
เคยได้ยินข่าวไหมพี่กรณ์
ก็ได้ดี
ได้ยินข่าวผ่านๆตาอยู่เนาะ
อืม
เห็ดนาแหล่ครับพี่น้อง เห็ดอยู่กลางทรายเลย
อืม ซึ่งหวานครับ
เห็ดเผิงหยังใหญ่มันเป็นเห็ดเผิงดำไหม
อืม นี่
ว่ามันเห็ดเผิงดำ
ใช่ไหม
อ๋อใส่
อืม
เห็ดผึ้งดำบ่ แต่ก็คล้ายๆกับเห็ดผึ้งลิ้นหมานะพี่กรณ์
อืม
นี่นะครับพี่น้องครับนี่ คนไหน คือจังการกับเห็ดผึ้งลิ้นหมานี่แหละ แต่ว่าต้องลองเอาไปแกงถ้าเห็ดเผิงลิ้นหมาเป็นสิออกรสขมแต่ว่าขมไม่แห้งซ้ำเห็ดเผิงขมแต่แต่เป็นเห็ดเผิงดำมันสิหวานเลยแหละไอ้
อืม
ปุ่นเด้อพี่น้องอยู่ในอุ้มปุ่นไอ้แล้วหมดกลับไป
พึ่งหวานครับนี่
อืม ปุ่นได้เห็นเห็ดถ่านบ่พูนอยู่ในในเห็ดจังได๋สิเอาได้เอาถึงบ่นั่น
ครับนี่ฮะ อืม มันไม่ได้กัน
อืมบ่ได้ก็บ่เอามัน มา
เห็ดไข่เขียวครับ
เห็นแล้วไปอ้าย
เรียก
<laughs> ก่อนว่าคือเห็นนี่ก่อนนะ
อืม
มันดอกง่ายแห้งหน่อยนะ
ได้เกิน
<laughs> บางเนี่ยซ้ำเล็บหนึ่ง
อืม
แนมมามันก็เป็นสีสมๆเป็นจุดๆหน่อย ก็เลยแว่วับลงเบิ่ง
อืม เห็ดผึ้งข้าวจี่ครับ
น้ำนะ
อืม เห็ดดินครับ
อือหือใจ
พึ่ง เข้ากำปะ
มาเมียน เห็ดเผิ่งนกขมบ่นี่อ้าย นี่มันสิเป็นแบบขนๆอยู่เทิงหัวเพิ่นนะ อ้าว อุ้ย อืม
พึ่งมึงครับ พึ่งมึงครับ เห็ดกอแดงครับ
มันก็เห็นแต่มืออ้ายแต่
ฮะอืม
<laughs> เห็นเห็ด ปาดถูกปะโถ ยังไม่จะเอเอาไหมพี่น้องครับ
อืม
มึงเนี่ยล่ะปาด ผู้ใดละอายเอามากองไว้ให้ <laughs> เห็ดเผิงพุ่งหมูหรือว่าเห็ดเผิงหยอหรือว่าเห็ดเผิงด่างแหเด้อครับพี่น้อง
เก็บเลยนะ
เก็บเลยอ้าย ปาดบ่ต้องอัน บ่ต้องนำหายากเลยตัวนี้ เกิดอยู่หม่องเดียวกันเป็นจุ่มอยู่วันนี้
อ๋อ
โอ้เพิ่นอ้ายไม่อุ้มเพิ่น
อืม
เห็นปะ นี่
อืม
นี่นะอุ้มใหม่
อืม
มีอีกบ่
อืม
แต่ว่ามันออกอยู่แถวนี้แหละอ้าย มันอาจจะอยู่ใต้ใบไม้นะ นี่อยู่ตรงนี้ก็มีเห็นปะ นี่นี่นี่
อ๋อนั่นแหละ
เนี่ยอีกจุ่มหนึ่ง อันรถเพิ่นหาเสียงเด้อพี่น้องเพิ่นแล่นผ่านมา เพิ่นเพิ่นเปิดเพลงนะเราก็ต้องเว้ากบเสียงเพิ่นเว้ากบเสียงอันเพลงบ่ให้เพลงเข้านะพี่น้องถ้าเพลงเข้าก็คือ มันก็คลิปมันก็ติดลิขสิทธิ์เพลงจั่งซี้เนาะครับเนาะมันก็ มันก็มีปัญหานั่นนะพี่น้อง ถ้าเว้าดูเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อาอ้ายเก็บ นั่นน่ะเราก็สิเคลียร์ๆมันแถวๆนั้นแหละแต่ว่ามันออกอยู่แถวๆนี้ล่ะ หันมาจะเอเอา <laughs> ก่อน จะเบิ่ง หันมาจะเอก็ตกใจเบิด
เลย
นี่
โอ้
หันมาจะเอเอาบัดนึง
เห็ดข้าวไข่ครับไข่ขาวใช่ไหม
อืม
อืม อืม อืม เห็ดพึ่งอะไร
บึ้งบึ้งได้
พึ่งอ๋อพึ่งเช็คชื่อไม่ออก
เริ่มซื้อแล้วบ่แป๊บเดียว
พึ่งมึงครับ
เห็ดปวกขาดำครับพี่น้องครับ
เห็ดข้าวไข่เขียวครับ เห็ดขาวแดงครับ
มาอายไหม
อืม
เห็ดไข่ขาวกับพี่น้องเต็มโพนอยู่ เอาดอกเลยก่อน
โอ้
เห็ดไข่ขาวตุมๆ
อืม ดู
เมื่อยบ่อายคือเศร้างาบงาบอยู่
เฮ้ย ยังจะขึ้นดอกเลย
อันนี้บ่ทันเอามันดอกเนาะพี่น้องเนาะปล่อยเป็นไงซะ
ปลวกขาดำครับ ดินมันแน่น ไม่อยากจะไหม
แม่น
พึ่งพึ่งครับ อืมเห็ดทอดไข่ครับไข่ขาวใช่ไหม
อืม นี่นะครับเนาะพี่น้องครับกะหาเห็ดออกมาแล้วเด้อครับนี่นะครับเห็ดเราใส่อ้าย
เต็มตะกร้า
เห็ดเฮามื้อนี้ก็สิมี เห็ดเห็ดตามในคลิปแหละครับพี่น้องครับเห็ดขอไข่ เห็ดพุงหมูเห็ดอิหยังแน่ล่ะอ้าย
ถ่าน
เห็ดถ่านเห็ดกอแดงเนาะ ก็เห็ดรวมครับพี่น้อง
รวม
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเนาะก็บ่ได้มามื้อนึง ก็ย่างแต่ละมื้อนี่ย่างสี่ชั่วโมงนะครับประมาณประมาณสี่ชั่วโมงเนาะครับพี่น้องครับนี่ ก็สิได้ประมาณนี้หาลางมื้อบ่มีเห็ดก็ย่างห้าชั่วโมงย่างหกชั่วโมงก็แล้วแต่บางมื้อก็ย่างฮอดเที่ยงฮอดบ่ายโมงจั่งซี้เนาะก็ถ้าเพิ่นบ่มีเห็ดก็ย่างจนว่าล่ะพี่น้องครับ นี่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาย่างป่านำต้นนำอ้ายกรครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไว้พ้อต้นกับอ้ายกรคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับแล้วครับพี่น้องครับต้นถือโทรศัพท์เด้อครับก็สิบ่ได้ยกมือสวัสดีนะครับเนาะ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์เนาะแต่สิสวัสดีครั้งเดียวพี่น้องก็สิว่า อัน ไหว้ข้างเดียวอีกอิหยังซั่นซี้นะต้นยันอิหยังก็อ้ายเขาเอิ้นว่าอิหยังก็มาม่า
มาม่า
<laughs> ยันมาม่า ไปครับกลับล่ะครับ กะพิกัดป่าเฮามื้อนี้กะเก็บอยู่ป่าอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับกะเป็นเสาร์ของวันที่สิบหกนะครับเนาะกะขอให้พ่อแม่พี่น้องมันหมานเด้อครับสำหรับพี่น้องที่อั่น <laughs> เสี่ยงอั่นเสี่ยงโชคกันนะก็ขอให้มันหมานเด้อครับแต่ว่าต้นกับไปก่อนก็เสี่ยงบ่เป็นหรอกพี่น้อง ซื้อบ่เป็นซื้อยามใดบ่เคยหมานจักเที่ย <laughs> ก็เลยบ่ซื้อ นี่ครับกลับของแท้ล่ะครับกลับล่ะครับ